ทุกคนนะขอเสียงกรี๊ดดังๆป้ารัต และขอเสียงกรี๊ดให้กับ ตามด้วยนะครับพี่แจ๊สและติชา เรียกได้ว่านะครับจัดเต็มนะครับนักแสดงทุกคนนะครับขึ้นมาอยู่บนเวทีกันแบบอบอุ่นเลยนะฮะเรียกได้ว่าแต่ละคนนี่คือสุดในทุกด้านจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่านักแสดงแต่ละท่านรับบทเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับมาสัมภาษณ์พี่พจน์นิดนึงครับพี่พจน์นะฮะทักทายแฟนคลับและสื่อมวลชนนิดนึงครับพี่
ครับขอบคุณนะครับที่มาชมภาพยนตร์เสือเผ่นในรอบสื่อมวลชนนะครับก็ก็ถ้าดูแล้วก็อย่าลืมบอกต่อกันนะครับว่าหนังเราสนุกแค่ไหนสนุกจริงนะครับก็ฝากด้วยขอบคุณครับที่มาร่วมงานครับ
ครับผมนะฮะพี่พจน์ครับถามนิดนึงผมอยากทราบถึงจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรครับพี่พจน์ฮะ
คือจุดเริ่มต้นก็คือไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนรถไฟใช่ไหมครับแล้วพอดีเห็นเห็นคนหนึ่งเราก็คิดว่าอยากทำหนังเรื่องอะไรก็เห็นคนหนึ่งก็ใส่เสื้อเสือเผ่นมาวิ่งผ่านไป
ฮะ
วิ่งผ่านหน้าเราไปปุ๊บโอ้ทำเรื่องเสือเผ่นดีกว่าก็คิด
อ๋อ
คิดแล้วก็วิ่งอีกรอบหนึ่งวิ่งทั้งหมดห้ารอบก็ได้พล็อตเรื่องพอดีวิ่งอีกรอบหนึ่งก็คิดเอ๊ะถ้าใครจะเอาใครมาเล่นเสือเผ่นก็คิดออกเป็นแจ๊สต้องแจ๊สเท่านั้นคนอื่นไม่เอา
อ๋อ ต้องแจ๊สเท่านั้นนะฮะแล้วก็สมมติถ้าเราดูจากเนื้อเรื่องเนี่ยชื่อเรื่องชื่อเสือเผ่นหนึ่งนะครับและเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับพี่พจน์ฮะ
ใช่ เออเรื่องก็ไปดูเองสิมาถามทำไม
ต้องไปดู ก็ spoil ก่อนนิดนึงไม่ได้ไงพี่พจน์
เนื้อเรื่องสนุกไปดูแจ๊สเล่นนะครับแจ๊สก๊อปปี้คนอื่นมาเยอะแล้วก็ไปดูแจ๊สก๊อปปี้ตัวเองบ้าง
อา
นะค่รับครับผม
แล้วนี่ครับหลายคนสงสัยบนเวทีเราเห็นนักแสดงเยอะมากค่ะ
นักแสดงทุกคนเลย
ทุกคนเลยนะครับถามนิดนึงครับ พี่พจน์นะเกณฑ์ในการเลือกนักแสดงมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้มีเกณฑ์อะไรไหมฮะ
ไม่มีเกณฑ์อะไรใครว่างก็มา
ใครว่างก็มาใครว่างก็มาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เราก็เราก็ดูตัวละครที่มันจะเข้าทำให้หนังเราสนุกแล้วก็ตลกได้เราก็ดูว่าเออจะถ่ายอันนี้เอาใครมาดีอะไรอย่างนี้แล้วเราก็
อ๋อ
มีเออแจ๊สจะได้เป็นสองสองบุคลิกนะฮะ
อ่า
ก็ไปดูเอาเองว่าเล่นเป็นอะไรบ้างแล้วพอดีเราอยากได้ผอ
ครับ
เราก็เห็นคนที่แบบว่าเอ่อ character เหมาะที่จะเป็นผอมากที่สุดเราก็เลือกป้ารัตนา
ครับ ครับ
ป้ารัตนายิ้มใหญ่เลย
สวัสดีครับผอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนิดนึงได้ไหมครับ นี่ สัมภาษณ์ผอนิดนึงผอครับทักทายทักทายแฟนคลับนิดนึงฮะ
อ่า
ทักทายนิดนึง นี่ขอเสียงกรี๊ดกับผอหน่อยฮะ พี่พศ
ฮะ
อีกคำถามหนึ่งคำถามคลาสสิกมาก คำถามนี้คำถามคลาสสิกเลย ผู้ชมจะได้อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อก็จะได้ความบันเทิงนะครับสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าเราเครียดกับโควิดมา สองสาม ปีแล้วก็เราขออาสาเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่จะทำให้ท่านหัวเราะแน่นอนนะครับถ้าไม่หัวเราะก็เดี๋ยวจะยืนรอหน้าโรงนะตบหน้าได้เลย
ครับ <laughs> การันตีเนี่ยฮะ
นี่
แบบเต็ม
จะบอกว่า
แจ๊ดแจ๊ดจะยืนให้ตบทีละคน
ครับ
นะครับ
เพื่ออะไร
จะบอกว่าทุกสงกรานต์นะคะพี่พจน์อ่ะจะมีหนังมาให้เราได้ชมอย่างเงี้ยทุกปีแต่ปีนี้นอกจากจะเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์เข้าไปอีก
ครับพี่ผัดฮะ ครับ ทำไมครับพี่ผัด
นี่ค่ะคุณสันทนาค่ะ
อ่า
ตอนแรกมานะนึกว่านึกว่าตัวปลอมนี่เต็มที่เลยค่ะน้องๆเดี๋ยวนั่งนะเดี๋ยวเขามาสักพักบอกตัวจริงพี่ไอ้ยา
ครับ อ่า
คุณสันทนายังมาคุณสันทนา
คือ
ยังอยู่
คือ
ว่าไงเมียจ๋า
อ่า พี่ผัดนะพี่ผัดจริงๆแล้วบนเวทีทุกคนเนี่ยได้เล่นหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะรู้แล้วว่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไร
ได้เล่นหมดเลย
เอาเลย
อ่ะ
อ่าอ่าน้องนุ่น
อ่ะเริ่มจากนุ่นก่อนนุ่นก่อน
นุ่น
เอ่อรับบทเป็นแฟน
น้องนุ่นพูดดังๆ
<laughs> นุ่นนะรับบทเป็นอะไรฮะ
รับบทเป็นแฟนเจ้าของเว็บพนันค่ะ
อ่าทำไมฮะชื่ออะไรครับแล้วก็รับบทเป็นอะไรครับ
ครับผมผมปอนนะครับ รับบทเป็นพี่หนุ่มกัญชงฮะ
อ๋อหนุ่มกัญชง
รายการโหนกระแส
โหนกระแสนะฮะ
ใช่ฮะโหนกระแส
ครับพี่ผัดฮะ
พี่ผัดก็เป็นเจ๊เจ๊ไหไฟลุก
เจ๊ไห
เจ๊ไหแต่ไม่ได้มาผัดข้าวอย่างเดียวนะมันต้องมีเซอร์ไพรส์ด้วยแล้วที่สำคัญเรื่องนี้เรื่องนี้ได้ผัวนะจ๊ะ
อ่า อ๋อเรื่องนี้ได้ผัว ต่อมาครับพี่เปิ้ลฮะ
ต่อมาค่ะเงินเท่านั้นที่ล็อกธนบัตร
ค่ะเรื่องนี้นะคะ
สักท่อนหนึ่งได้ไหมทัก
พี่ร้อง พี่ร้องอะไรไม่ถูกเหมือนหนูเลย
อ่ะร้องเลย
หนูเรื่องว่ามีหนูคนเดียวนะที่ร้องตัวเอง
พี่เปิ้ลสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
เออ
ไม่ถูก
เออร้องไม่ถูกแต่ร้องนะ
ค่ะ ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเปิ้ลก็รับบทเป็นตัวเองเป็นเปิ้ลไอรินนะคะซึ่งร้องไม่ถูกแล้วก็เต้นไม่ถูกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปสอนแจ๊สเต้นด้วยนะคะรับรองว่าฮาแน่ๆเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็
ครับผม
อีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่ง
อันนี้ก็ไปกราบเรียนเชิญมาเล่น
เรียนเชิญเลย
ใช่
ก็
อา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 สันทนา
ไม่ไม่ทราบว่าไปหลงคารมคุณพจน์อย่างไร
อ่า
นะ ตอนนี้ยังไม่รู้มันคิดถูกหรือคิดผิด
อ่
คิดถูกครั
แต่ยังดี
า
บ
ว่าคุณพจน์บอกฉากเดียวแล้วปิดกล้อง
ครับ
แต่แต่อามาเรื่องนี้สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับผมและอีกคนนึงก็อาทนายจุกรู
จุก
ก็มาด้วยนะครับ
นะครับรับบทเป็นอะไรครับในเรื่องฮะ
เป็นทนายครับทนายโหน
เป็นทนาย
อ๋อ
ก็สวยทนายหิวแสง
อ๋อ
ว่าเป็นทนายหิวแสง
หิวแสงนะฮะ
แต่ไม่แต่ไม่ต้องเสียสามแสนนะไม่ต้อง
อ๋ออุ้ยอุ้ยนะฮะต่อมาครับต่อมาครับ
รับบทเป็นครูอดุลครับเป็นเพื่อนพี่แจ๊ค
อ๋อเป็นเพื่อนใช่ไหมฮะ
ครูครูดุลนะครับต้องไปดูว่าไปดูว่าดุลเขาจะดุลกับแจ๊สยังไง
อ๋อ
แล้วคนนี้อ่ะ
คนนี้
พิเศษกว่าจะชวนได้
ทำไมอ่ะ
เล่นเป็นอะไรคะ
ไปดูในภาพยนตร์ค่ะ
อ่า
เองนะคะว่าเล่นเป็นอะไร
คือแต่ละคนคือมีบทบาทที่แบบ เด่นอย่างแน่นอนนะครับนะฮะอ่ะ
เดี๋ยวคนอื่นก่อน
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนคุณปรางคุณปรางรับบทเป็นอะไรฮะ
เอาไม้ไหนดีคะ
ได้สองไมค์เลยฮะ
สวัสดีค่ะปรางปรางทิพย์นะคะ เรื่องนี้หนูก็รับบทเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่แม่ค้าอย่างเดียวเดี๋ยวลองไปดูในหนังเดี๋ยวถ้าเกิด spoil หมดเดี๋ยวจะไม่มีอะไรตื่นเต้นแต่จริงๆหนูไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหนูแค่เอ่อว่างก็มาค่ะ
อ่าว่างก็มาค่ะนะครับป๋า
อ่ะ
รับบทเป็นอะไรป๋า
ผมรู้อย่างเดียวว่าในเรื่องเนี่ยผมเล่นเป็นเสี่ยเว็บพนันจนจนเนี้ยวันเนี้ยหนังจะฉายแล้วผมยังไม่รู้เลยในเรื่องของผมชื่ออะไร
คือในเรื่องคือคือยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรใช่ไหม
ไม่รู้ฮะไม่รู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวว่าเราเป็นเสี่ย
ครับ
ครับยังไม่รู้เลย
แล้วผมก็เป็นลูกน้องป๋า
ใช่
แต่ผมชื่อเซินเจิ้นในหนัง
เออไอ้นี่มีชื่อฮะแต่ผม
ชื่อเซินเจิ้น
ผมไม่มีชื่อครับ
เอาไม่มีชื่อใช่ไหมแต่ว่าเป็น
ใช่ เป็นเสี่ย
เว็บเจ้าของเว็บอะไร
เว็บพนัน
ต้องดูในในหนังนะฮะ
ไปดูกันเลย
ต่อมาครับต่อมาครับ
สวัสดีค่ะ เล่นเป็นจริงๆเป็นเมียหมอปลา
อ่า
แต่ก็มาเล่นเป็นผู้ช่วยผอค่ะ
อ๋อผู้ช่วยผอ
ใช่ค่ะ
ครับ
อยากให้ทุกคนติดตามนะ
ครับแต่ตอนนี้
ครูฟ้าในเรื่องได้เป็นครูฟ้า
ครูฟ้านะฮะ
คอยดูแลผอ
ครับผอสักนิดนึงได้ไหมผอชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อรัตนาค่ะ
อ่าในในหนังเล่นเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไรรับบทเป็นอะไรครับ เป็นอะไรฮะ
ค่ะ
เป็นผอค่ะ
เป็นนางเอกนะคะ
เป็นนางเอกนะคะแล้วนางเอกนางเป็นนางเอกใช่ไหมคะพี่พจน์ผอครับผอครับพี่พจน์อานนท์ดุไหมครับเจดุพี่พจน์ดุไหม
ไม่ดุค่ะ
พี่พจน์พี่พจน์ใจดีไหม
ใจดีค่ะ
พี่พจน์หน้าตาดีไหม
ดีค่ะ
อ่าอันนี้คือยังรักกันนะเวอร์ชันยังรักกันคือทุกอย่างดีหมดนะฮะแต่อยากให้ดูเบื้องหลังจริงครับนะฮะฝากฝากฝากทุกคนที่ดูหนังนิดนึงครับฝากฝากฝากนิดนึง
คนพูดไม่รู้เรื่องขยันคุย
พูดไม่ได้เลยแจ้งหมดแล้วแจ้งหมดแล้วเตรียมมาแค่นี้จะอ่าครับขอแชร์ให้ป้ารัตนาด้วยครับต่อมาต่อมาอีกหนึ่งคนนะฮะทุกคนก็แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะฮะชื่ออะไรครับ
น้องอาร์มคะ
น้องอาร์มน้องอาร์มรับบทเป็นอะไรครับ
เป็นเด็กวัด
อ๋อเป็นเด็กวัดใช่ไหมฮะนะครับฝากฝากหนังนิดนึงฝากหนังนิดนึงน้องอาร์ม
ฝากไปดูเสือเผ่นด้วยนะครับ
อ่าขอเสียงปรบมือกับน้องอาร์มด้วยครับทำไมครับ อ่าอ่าได้เลยครับได้ครับได้ครับรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับ
เป็นพระฮะ
เป็นพระ
พระอาจารย์ ที่สักเสือเผ่นให้แจ๊ส
อ๋อ ครับมาครับผมหมอปลาครับหมอปลาครับ
ผมก็รับผมเป็นหมอปลาเลยแต่ว่าเป็นคนที่โดนไอ้แจ๊สไปสับหัว
อ๋อ
คือผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ออกไปแล้วคนที่นับถือผมเนี่ยคงนับถือไอ้แจ๊สเป็นแทนนะครับ
เห็น teaser แล้วนะฮะ teaser แล้วนะครับต่อมาครับ
ครับผมชื่อเบสวันนะครับรับบทเป็นเบสครับเป็นลูกน้องพี่หลุยครับ
อ๋อเป็นลูกน้องพี่หลุยนี่ครับนะครับต่อมาครับโดมครับ
ครับ ผมโดมเพชรธำรงชัยนะครับรับรับบทเป็นลางนะครับผมเป็น เอ่อ อยู่แก๊งเดียวกันกับพี่แจ๊สนะครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผมผมนิกครับผมในเรื่องก็รับบทชื่อหมีฮะ
ครับ ครับ
เป็นแก๊งเดียวกับพี่แจ๊สกัน
อ่าครับผมนะฮะ
สวัสดีค่ะลดานะคะในเรื่องก็รับบทเป็นลดาค่ะเป็นเพื่อนติชาแล้วก็เป็นแฟนพี่นิกในเรื่องค่ะ
ครับผมนะฮะต่อมาครับติชา
ติชาค่ะ ใน เรื่องนะคะเป็นชื่อที่ตั้งเองชื่อซีซี่นะคะก็รับบทเป็นแฟนของพี่แจ๊สนี่
ครับเรื่องนี้รับบทเป็นนางเอกใช่ไหม
นางเอกค่ะเรื่องแรกภูมิใจสุดๆเลยค่ะ
ครับผมพระเอกครับพระเอกพี่ชายครับ
ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็กราบเรียนนักข่าวทุกท่านนะครับที่เอาถ่ายภาพตรงนี้ไปนะครับขอแนะนำว่าไปใส่ข้อความนะครับในภาพตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่าเป็นรอบเพลสหนังเสือเผ่นอย่าลงตัวเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าพวกเรามางานพ่อปู่ฤาษีลิงดำกัน
ไม่ใช่นะ
บอกบอกกันด้วย
ครับ
ครับ
ผม
อ่าฮะไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้ไปไหนเนี่ย
ขาดอะไรคนหนึ่ง
อ๋อ
มีคนหนึ่ง
นิกกี้มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไม่ต้องมือมาดิ
อ่า ตีลังกาขึ้นได้ไหม
ครับผมน่าจะหลอนนักข่าวนะช่วงนี้ เชิญเลยครับ
อันนี้บุคคลปริศนานะครับยังไม่บอกว่าเป็นใคร
อ่าช่วงนี้เขาปิดปากเขาไม่ค่อยอยากพูดอะไรกัน
ไม่อยากพูดอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับผมนะฮะ
ใส่อย่างนี้ไปก่อน
เอาใส่อย่างนี้ก่อนพี่จ้าถามนิดนึงพี่จ้านะ
ครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่พี่พจน์ติดต่อมาครับว่าให้เล่นหนังเรื่องนี้รู้สึกไงพี่
ไม่จริงๆเราเราเราทำงานพี่พจน์เราเรา เหมือนเรารู้กันอยู่แล้วอะมันก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกอะไรกันเยอะเรารู้ว่าเขาแบบทำงานแบบนี้เราก็เคยทำงานเขามาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรมากแต่แต่สำหรับเรื่องนี้เรื่องเรื่องนี้เหนื่อยจริง
ครับ
พูดจากใจเลยเหนื่อยจริงๆ
ครับ
ครับผมบ่นกับเขาแล้วผมไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ซื้อน้ำกระท่อมให้ผมกินทุกทุกทุกคิว
ไม่ได้ซื้อ
เพื่อให้ผมเพื่อให้ผมได้ทำงานได้ ตลอดรอบฝั่งรู้เรื่องอ่ะไม่ได้ถามคนในนี้ซื้อน้ำกระท่อมให้ผมทุกทุกคิว
จริงเหรอ
โอ้ผมไม่มีเวลาโกหกใครหรอก
อ่ะอันนี้เคล็ดลับเคล็ดลับนะฮะติช่าครับตอนที่ได้รับเรื่องมาเป็นนางเอกเรื่องนี้ครับรู้สึกไงบ้างฮะ
โอ้ตอนแรกรู้สึกงงค่ะ
งงใช่ไหมฮะ
งงงงเพราะหนูไม่เคยทำงานกับพี่พจน์มาก่อน ก็เป็นการทำงานที่น่าสนใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกแบบดีใจอ่ะเพราะว่าเราได้อยู่กับแบบ iconic comedian of Thailand นะคะ
ครับผมรู้สึกดีใจนะฮะ
แปลด้วยกูไม่รู้แปลด้วย
อ๋อแปลแปลค่ะ
ไอคอนคือต้นตำรับไงอ่าคนที่ทำหนัง
ไอคอนที่อยู่ฝั่งทนเหรอ
เป็นตลกในตำนานนะคะ
ฮะ
อ๋อเป็นตลกในตำนานใช่ไหมฮะคุณติ
ไอคอน
ค่ะ
จ้าครับ
ค่ะดีใจค่ะดีใจที่ทำงานกับทุกคนด้วยอะ
อ๋อพูด
และเล่าถึงบรรยากาศในกองนิดนึงครับบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างฮะในการถ่ายทำ
งงเหมือนกันค่ะ
งงในเรื่องของอะไรฮะ
เพราะว่า พี่พอเขาชอบความสดใหม่ความ fresh จะไม่ค่อยมีบทเราไม่สามารถซ้อมได้เลยต้องใช้ไหวพริบเล่นอย่างเดียวค่ะ
ครับ ครับและถ้าสำหรับติช่าเนี่ยให้สเกลให้คะแนน ความตลก
อ๋อ
ความตลกที่เราอยู่ในฉากเราสึกกั้งกั้งสูงสุดคือแบบ
คือหนูเป็นคนเส้นตื้นที่สุดในโลกค่ะ
ครับเชื่อฮะ
ทุกซีนจะทำให้หนูขำนั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดกับการไม่ขำ
ครับ
เพราะว่าต่อให้เขาจะกลายเป็นเสือหรือไม่กลายเป็นเสือคือหนูพร้อมขำหมดเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าขนาดเราเล่นเองเรายังขำมากถ้าเกิดดูแบบเข้าไปดูในโรงจริงๆเนี่ยจะขนาดไหน
อ่า
อ่า
ครับผมนะฮะ
แล้วคุณนิกกี้พูดอะไรนะคุณนิกกี้ถอดถอด
คุณนิกกี้พูดอะไรหน่อยฮะ
นิกกี้ถอดหัวหน่อย
ถอด ถอดหัวนะฮะคุณนิกกี้อ่าถอดหัวนะ
ถอดหัวถอดหัวเออ
อ่า
ไม่นักข่าวรอมึงอยู่มึงจะมามองกูทำไม
อยาก อยากให้มาเซอร์ไพรส์อ่
ถอดหัว
อ่าเอาเรื่องล่างครับคุณดูคุณดูเรื่องล่างนะฮะ
า อ่า โอเค โอเคถอดเลยถอดเลย
ถอดเลยถอดเลย
อ่า นี่ฮะก็ตอนนี้นะฮะคุณนิกอะไรลุกมาใครเนี่ย ไป
อ้าวแล้วอยู่ไหนอะ
ฮะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ใครเนี่ย
แล้วพี่พจน์ก็ดึงขึ้นมานะ
ฮะ
stand-in เหรอ stand-in เหรอ
ครับผม
อ๋อ
ต้องรอดู
ลองดูต้องรอดู
พี่พี่ในหนังด้วยแสดงอยู่ในหนังด้วย
อ๋อแสดงอยู่ในหนังด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าจะอยู่ฉากไหนเนาะ
ใช่ไปดูว่าทำไมทำไมถึงมีเสือตัวนี้อยู่ในหนัง
ครับ
ครับผมนะฮะครับนี่ครับ นี่ฮะสัมภาษณ์นิดหนึ่งรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่พจน์อีกนะครับในเรื่องนี้อีกนะฮะ
ผมว่า เหรอ
ครับ
ครับผมก็ชินนะฮะ
ชิน
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาสิบปีแล้วครับพี่
แล้วช่วงนั้นคุณหายคุณหายไปไหนพักหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องพูด
ที่ไม่ได้ ไม่รู้อยากรู้อยากหายไปไหนช่วงไม่ได้เล่นกับพี่พศ
ไปตามทางของตัวเองพี่
อ๋อไปตามทางเอาโอเค
ครับผม
อ๋อนะฮะรู้สึกไงในบรรยากาศในกองในรอบนี้
ครับ ก็มันเป็นเหมือนกลับมาเจอครอบครัวครับผมเพราะว่าเราใช้ทีมงานชุดเดิมๆอะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ
happy มีความสุขครับผม
ครับผมแล้วดานะฮะรู้สึกไงบ้างครับ อ่ะยังใหม่แล้วฮะ
รู้สึกยังไงใช่ไหมคะทำงานกับพี่พศก็รู้สึกท้าทายดีค่ะท้าทาย
ท้าทายในทุกๆด้านนะฮะในทุกด้านเลยนะครับอ่ะเรียกได้ว่านะครับอย่างที่บอกไปครับหลังจากที่สัมภาษณ์ทุกคนนะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่สามารถเดาทิศทางได้เลยว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็แต่ละคนจะรับบทอะไรคือบอกเลยการันตีนะครับฮาเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ฮะติช่าครับ
คะ
อยากให้ฝากหนังนิดนึงครับฝากหนังนิดนึงใช่ครับอยู่นะฮะ
โอเคค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะมาดูเสือเผ่นหนึ่งนะคะวันที่หกนี้นะคะเมษายนที่เมเจอร์นะคะบอกเลยว่าฮาสนุกเต็มคาราเบลแน่นอน
อ่า
เป็นไร
พี่แจ๊ค
ขอให้หนูฝากใหญ่อะพี่อะพี่ลองฝากอะพี่ลองฝากพี่แจ๊คต้องฝาก
ฝากใหญ่ อ่ะพี่แจ๊คพี่แจ๊คฝากพี่แจ๊ค
หนูไม่หนูไม่ธรรมดา
โอเค
อ่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์นะทุกท่าน ภรรยาผมบอกตรงเลยว่ามีหนัง หลายๆเรื่องติดต่อมาภรรยาผมไม่เคยไปนะครับแต่เป็นพจน์อานนท์
ครับ
เขาเป็นเรื่องแรกของเขาจริงๆ
ครับ
ภรรยาผมเล่นด้วยแต่ว่าไปดูเซอร์ไพรส์เอาว่าเฮ้ยแจงออกมาตอนไหนอันนี้ไม่ได้พูดเล่นตลกแล้วว่าเฮ้ยไม่มีแล้วมาอังกัน
ครับ
มีครับ
นี่
ผมแนะนำว่าทุกท่านต้องดูอ่ะคุณแจงครับฟังหนังเลยฮะ
อ่ะพี่แจงฝากหน่อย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 
ฟังหนังเลยฮะ ฟังหนังเลยฮะครับผม
ฝาก
ฝากด้วยนะคะกับเสือเผ่นหนึ่ง หกเมษายนนี้ทุกโยงโอ้ยทุกโยง
ทุกโยง ทุกโยงอะไรของมึงเนี่ย โอเคต้องเปลี่ยนใหม่ฮะทุกโยง
อ่ะสุดท้ายนี้สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้พี่พจน์ฝากดีกว่าครับพี่พจน์ครับฝากหนังเรื่องนี้นิดนึงครับ
เออครับยังไงก็อยากให้ทุกคนที่มาวันนี้ได้ดูภาพยนตร์นะครับแล้วก็ไปบอกต่อกันด้วยแล้วเราก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกับไว้ใน หัวใจของทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจแสดงกันมากนะครับโดยเฉพาะแจนแล้วก็คนอื่นๆนะฮะก็ยังไงก็บอกต่อด้วยนะครับเอ่อฝากด้วยนะครับพี่ๆใน
ครับ
ในอะไรนะใน TikTok ในอะไรเนี้ย
ครับ
เออก็ก็ฝาก
คนอยู่เยอะแยะไปฝากคนใน TikTok เลย
ไม่ไม่ไม่ก็ TikTok แบบคนดูเยอะไงก็ช่วยๆกัน
อ๋อ TikTok อ่า
ครับ
นะครับยังไงก็ก็ฝากด้วยอ่า
โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทุกท่านเลยครับ
ไพวันอ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกคนนึงอย่าเพิ่งเพิ่งมา
มีคนใคร
พี่ไพวันมาช้าฮะ นี่ฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับพี่แพรรี่ไพวันหน่อยฮะ
อ่ะอย่าลงไปก่อนพี่คิว
อะไรฮะ
พี่คิว
เอ่ออันนั้นแหละรับก่อนเลยฮะเอาโอเคโอขอบคุณ
พี่คิว
อะไรนะฮะ อะไรนะพี่หลุย
อ๋อที่เขามาช้าเขาเพิ่งทำวัดเสร็จแล้วก็มา
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อทำวัดเย็นเสร็จแล้วมาเชิญตรงนี้เลยเร็วแพรรี่
อ่า
นี่ไม่ไม่ร้องเพลงหนังที่นี่เรามั่วซั่วอะไรกันไม่รู้เนี่ย
อบอุ่นบรรยากาศอบอุ่น
อันนี้งานงานไอ้ครอบครัวเหรอครบรอบครอบครัว
อ่ะ พี่แพรรี่พี่แพรรี่
อาแพรรี่เออ
แพรพี่แพรรี่
อันนี้งานเปิดตัวหนังหรืองานนักร้องลูกทุ่งค่ะ
ครับผม
โอเค
เข้ามากันกี่โมงไม่ได้ดูอะไรนะ
อ่ะพี่แพรรี่นิดนึงขอสัมภาษณ์กันไปหมดแล้ว
อ่ะ
สุดท้ายมา
พิธีกรอยู่ไหนโอเคค่ะ
อยู่นี่ฮะ
นี่ฮะ
ฝาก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 ผลงานเลยในหนัง
ต้องดูนะคะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้หนูลงทุนสุดแล้วก็รักพี่พจน์มาก เพราะว่า หนูใส่วิกมาเนี่ย หนูเพิ่งโดนกระชากหัวครั้งแรกในหนังเรื่องนี้
จริงเหรอ
และหนูยอมให้น้องติช่าคนเดียวหนูบอกเลยเออ
อ่า นะครับ
ต้องไปดูนะคะว่ามันอยู่ตอนไหนของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อ่า
อ่าโอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกหนึ่งครั้งครับ เรานี้กันเลยครับ